ดวงชะตาการเงินของราศีมังกรในช่วงสามเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยห้ามพลาด วันนี้ผมมีข่าวใหญ่สำหรับราศีมังกร วันที่สองตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพฤหัสบดีคือดาวแห่งโชคลาภความมั่งคั่งและความก้าวหน้า เคลื่อนเข้าสู่ตำแหน่งมหาอุดในรอบ สิบสอง ปี คำว่ามหาอุดในโหราศาสตร์เนี่ยนะครับมันคือตำแหน่งที่ดาวมีพลังแรงที่สุด เหมือนผู้ปกครองจักรวาลที่กลับขึ้นสู่บัลลังก์ เพื่อมอบพลังแห่งโชคลาภให้แก่ผู้ที่พร้อมรับมันฉะนั้นนะครับสำหรับชาวมังกรนี่คือสัญญาณว่าคุณกำลังเข้าสู่เส้นทางการเงินครั้งสำคัญที่สุดในรอบปี ในดวงของราศีมังกรดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนที่สามและดาวเจ้าเรือนที่สิบสอง เรือนที่สามหมายถึงความพยายามการสื่อสารการเรียนรู้การค้าขายและการเริ่มต้นสิ่งใหม่ เรือนที่สิบสองหมายถึงค่าใช้จ่ายการลงทุนไกลตัวธุรกิจต่างประเทศและการเสียสละ เมื่อดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งมหาอุดพลังเหล่านี้จะถูกขยายขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ในการเจรคือมันต้องบอกว่ามันจะเสริมพลังในเรื่องของการเจรจาการสื่อสาร ขายงานจะสำเร็จง่ายขึ้นการทำธุรกิจใหม่ๆหรือโปรเจกต์ที่เคยค้างจะเดินหน้าคุณจะมีโชคด้านการเงินที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศออนไลน์หรือการลงทุนเชิงระบบ แต่ต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายที่มากขึ้นและการใจดีเกินไปจนเสียเปรียบเพราะเรือนที่สิบสองจะทำให้คุณอยากช่วยเหลือคนอื่นมากเกินไปฉะนั้นการเงินของราศีมังกรในช่วงนี้จะเห็นผลชัดเจนสามเรื่อง หนึ่ง รายได้หลักมีโอกาสจากการโปรโมทงานเจรจาธุรกิจและการขายรายได้เสริมงานออนไลน์ธุรกิจค้าขายการลงทุนและการจะสร้างเงินพิเศษ โอกาสใหม่คุณจะได้ partner หรือเครือข่ายใหม่ที่ช่วยเปิดทางการเงิน เลือกเครือข่ายให้ดีเพราะดาวสหัชชะเป็นมหาอุด ยิ่งมีการคบค้าสมาคมและได้เครือข่ายใหญ่โตกว้างขึ้นแน่นอนนะครับต้องบอกว่า ดาวพฤหัสมหาอุดกำลังบอกคุณว่าอย่ากลัวการเริ่มต้นอย่ากลัวการสื่อสารเพราะเงินของคุณจะมาจากสิ่งเหล่านี้ ต้องบอกว่าพลังของดาวพฤหัสเป็นมหาอุดในจุดปัตตนิใครที่โสดมีโอกาสพบรักสามเดือนสุดท้ายบางคนลงเอยบางคนคบหากันมายาวนานตกลงปรงใจบางคนไม่ บางคนถ้าไม่ใช่จะมีคนใหม่เข้ามาบางคนเกิดรักลับๆในการหนุนหลังจากเพศตรงข้ามนะครับบางคนมีเพื่อนมาจีบมีเพื่อนมาชอบมีคนเป็นหมอสื่อแม่สื่อให้เป็นช่วงเวลาที่บางคนได้หุ้นส่วนได้ partner นะฮะต้องบอกอย่างนี้นะพฤหัสมหาอุดยังมีราหูเป็นเกษตรร่วมกับพระเสาร์ในเรือนการเงินเป็นคู่มิตรใหญ่ มีโอกาสหาเงินได้เพิ่มหาเงินได้มากขึ้นบางคนมีโชคฟลุกถูกหวยสามเดือนสุดท้ายเนี่ยบางคนได้เงินก้อนใหญ่จับเงินก้อนมีได้เงินหลายล้านเข้ามานะฮะเพราะนั้นในช่วงที่ดาวพฤหัสเป็นมหาอุดเล็งดวงชะตาเนี่ยอะไรที่ไม่เคยเรียนรู้ให้ไปเรียนไม่ได้มาเล่นๆดาวพฤหัสเป็นมหาอุดพฤหัสเนี่ยคือครูใหญ่ คือผู้รู้คือ mentor คือองค์ความรู้เมื่อเป็นมหาอุดเนี่ยถ้าคุณไปเรียนรู้อะไรเนี่ยช่วงนี้คุณจะได้ครูบาอาจารย์ที่ดีได้องค์ความรู้ได้หลักวิชาดีเข้ามาต่อเติมชีวิตให้เกิดความสำเร็จฉะนั้นเพื่อเห็นภาพชัดลองดูบุคคลตัวอย่างที่ใช้พลังของราศีมังกรจนประสบความสำเร็จ อย่างเจฟเบโซส ผู้ก่อตั้งอเมซอนเขาเริ่มธุรกิจจากขายหนังสือออนไลน์เล็กๆจนกลายเป็นอาณาจักรพันล้านนะครับต้องบอกว่าเขาเนี่ยกล้าเริ่มกล้าสื่อสารและไม่ยอมแพ้นี่คือหัวใจของมังกรที่จักรวาลกำลังเสริมพลังให้ในช่วงนี้เพื่อให้พลังมหาอุดอย่างเต็มที่ผมอยากให้คุณลองทำสองอย่างเพื่อเชื่อมพลังดาวพฤหัสเป็นมหาอุด ถามตัวเองว่าเลย ถามตัวเองตอนนี้เลยวันนี้ฉันกำลังใช้พลังความพยายามเพื่อสร้างรายได้ระยะยาวหรือแค่เหนื่อยไปกับเรื่องเล็กๆที่ไม่ก่อผลลัพธ์หรือไม่ ถามบ่อยๆช่วงสามเดือนสุดท้ายเนี่ย จะเชื่อมพลังได้ และพูดตามผมสามครั้งนะครับด้วยประโยคนี้ และพิมพ์ด้านล่างด้วยนะฮะเมื่อพูดแล้วฉันสื่อสารด้วยพลัง ฉันสร้างเครือข่ายด้วยปัญญา และฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งที่มั่นคงและไร้ขีดจำกัดทุกครั้งที่คุณพูดคือการปรับพลังงานของคุณให้ตรงกับดาวพฤหัสบดีมหาอุดฉะนั้นนะครับ ในชีวิตจริงของราศีมังกรถ้าคุณทำงานประจำเป็นจังหวะที่ควรกล้าเสนอไอเดียกล้าขอขึ้นเงินเดือนจะได้การอุปถัมภ์จากเครือข่ายเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานมิตรสหายนะได้แรงหนุนจากมหาชนได้แรงหนุนจากกลุ่มคนนะฮะบางคนเนี่ยนะครับ ก้าวหน้าเกิดโอกาสดีๆถ้าคุณทำธุรกิจให้ใช้พลังการขายและการสื่อสารเต็มที่นี่คือจุดแข็ง ถ้าคุณลงทุนพิจารณาธุรกิจออนไลน์หรือตลาดต่างประเทศคุณคือราศีที่มุ่งมั่นและมีวินัยที่สุด เมื่อดาวพฤหัสบดีมหาอุดมาหนุนความพยายามทุกหยดของคุณจะเริ่มกลายเป็นเงินทองฉะนั้นชาวราศีมังกรเอ๋ยวันที่สองตุลาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดไปจนถึงยี่สิบสามธันวาคมไม่ใช่เพียงวันธรรมดาแต่มันคือวันที่จักรวาลส่งพลังแห่งความมั่งคั่งมายกระดับชีวิตคุณแต่สิ่งที่ผมเล่าไปวันนี้ยังเป็นเพียงหนึ่งส่วนเล็กๆนะครับยังมีหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งของราศีมังกรที่จะทำให้คุณใช้พลังนี้ได้เต็มระบบ ฉะนั้น ถ้าคุณพร้อมจะเปลี่ยนจากผู้ที่ทำงานหนักไปสู่ผู้มั่งคั่งที่โลกต้องยอมรับนะครับ มาเจอกันในคอร์สหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งของราศีมังกรเพราะความร่ำรวยรอให้คุณคว้ามัน ในวันนี้ ชาวราศีมังกรนะครับ สำหรับท่านใดที่ไม่เคยจับเงินล้านเงินหลายล้านและไม่คิดว่าไม่เคยใช้พลังราศีของตัวเองเลยนะฮะคอร์สนี้เป็นคอร์สที่จะพาคุณไปสู่ความมั่งคั่งใครที่ยังไม่รู้สึกร่ำรวยเรียนจบหนึ่งร้อยกฎนี้จะมั่งคั่งขึ้นทันทีนะครับนะเอาไปฝึกมีภารกิจให้ทำไม่ใช่แค่คอร์สแรงบันดาลใจทั่วไปคอร์สนี้กลั่นกรองจากจิตวิทยาระดับโลก หลักโหราศาสตร์ขั้นสูงระดับโลกนะฮะและจิตวิญญาณระดับโลกนะฮะ พาคุณไปลงมือทำนะครับนะในคอร์สหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งของราศีมังกรนะทักหาแอดมินหรือข้อความหน้าช่องสมัครแล้วเข้าเรียนได้ทันทีคุณจะได้ลิงก์เรียนลับส่วนตัวไม่มีที่ไม่มีคนกวนใจอ่ะเรียนคนเดียวนะครับนะเรียนซ้ำได้ตลอดข้อดีของคอร์สอ่ะนะก็คือคุณจะกลับมาดูตอนไหนก็ได้นะครับแล้วมีเอกสารส่งไปให้ถึงบ้านนะครับนะทักแอดมินไปบอกว่าพร้อมมั่งคั่งมังกรว่าอย่างนี้แล้วคุณจะได้โปรโมชั่นดีๆในช่วงนี้ขอให้ท่านโชคดี